สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ น้องบูม น้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทุกท่านนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับอ่าบ้านด้านหลังผมนะครับ คือบ้านด้านหลังผมเนี่ยเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ยกพื้นสูงนะครับ ขนาดประมาณสักเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้วัดนะครับ ก็คือว่าเป็นโครงสร้างอย่างเดียวนะครับ หลังนี้นะครับ มีทั้งหมดกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันนะครับ สวยมากแล้วราคา โอ้โห ว้าวมากนะครับ ถึงผมจะเหนื่อยนะครับ เหงื่อจะออกนะครับ ก็เพื่อ เอฟ ซี นะครับ แฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ทุกท่านเลยนะครับ เราก็จะพามาชมบ้านโครงสร้างบ้านสร้างเสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ หลังนี้นะครับผลงานการก่อสร้างของช่างดำครับผมนะฮะ ก็สวยมากครับ แล้วราคาโอ้โหพูดไปก็ว้าวนะครับ เจ็ดแสนบาท โอ้โห ถูกเวอร์นะครับ ทำได้ไงราคานี้คีโมหรือเปล่า โทรหาช่างกันเลยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกเบอร์ช่างให้ได้รับชมนะครับ ใครพร้อมที่จะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ Let's go สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ น้องบูมน้องเอ๋คนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับท่านผู้ชมนะครับ หลังนี้ผลงานการก่อสร้างของช่างดำดำดำอ่านะฮะก็นะครับพื้นที่นะครับของตัวบ้านนะครับ หลังนี้ต้องบอกเลยว่า แปดสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับผมนะครับราคา เจ็ดแสน บาทเนี่ย แปดสิบเจ็ด ตารางเมตร แต่ยังไม่รวมต่อเติมเพิ่มนะครับ ด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะครับ ต่อเติมเพิ่มมาอีก สามสิบหก ตารางเมตรก็ตกประมาณ สองแสน บาท เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ราคาจบพร้อมอยู่หลังเนี้ย เก้าแสน ถ้าไม่เอาห้องครัวก็ เจ็ดแสน นะครับ ถามว่าถูกไหม ถูกนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็โทรถามช่างดำกันได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ช่างดำกันก่อนเลยนะครับ เบอร์ช่างดำ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หก นะครับผม นะครับ หลังนี้สร้างในพื้นที่จังหวัดระยองอำเภอบ้านค่ายนะครับ หลังคาเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยหลังคาใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ แล้วก็ครอบด้วยกระเบื้องครับ ส่วนนะครับหลังคาเนี่ยไม่ได้ยิงน็อตนะครับ ไม่ได้ยิงสกรูน็อตนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าการยิงสกรูน็อตเนี่ยจะทำให้กระเบื้องแตกเยอะมากนะครับ ถ้าคนที่ฝีมือไม่เก่งไม่แน่นะครับ ทุกวันนี้นะครับมีการพัฒนาแบบสมัยใหม่นะครับ เป็นคลิปล็อกกันแล้วนะครับ ก็จะยิงแค่หัวท้ายนะครับ ที่เหลือก็จะยิงคลิปล็อกนะครับท่านผู้ชมนะฮะหลังนี้นะครับผมสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวพร้อมระเบียงนะครับ ว้าวมากนะครับ กับพื้นที่ แปดสิบเจ็ด บวกกับอีก สามสิบหก ตารางเมตร รวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับ ในราคางบก่อสร้างไม่เกิน เก้าแสน บาทนะครับ โครงสร้างต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าฐานแผ่นะครับ เสาหล่อคานบนนะครับ อิฐบล็อกนะครับ อ่า อิฐบล็อกนะครับ ในราคานี้นะครับ ได้ถึง สาม ห้องนอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันเลยนะครับ เข้ามาเนี่ย โห ท่านผู้ชม เหล็ก ผมบอกเลยหลังคา ให้เป็นกัมวาไนท์ด้วยนะฮะ กัมวาไนท์ถามว่าไม่เกิดสนิมไม่อะไรก็ดีครับนะครับ และด้านบนนะครับ ยังทำ เอ่อ เททับหลังนะครับ นี่ครับ ผูกกันนะฮะ ทั้งหมด สวยมากท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญนะครับ บ้านหลังนี้ตรงตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ บันไดทางขึ้นหน้าบ้านนะครับ ขึ้นทางด้านเอียงทางด้านขวานะครับเนี่ยฮะ ใช่ไหมครับ จะไม่ตรงกับทางหน้าบ้านบางคนก็เป็นฮวงจุ้ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ไปศึกษาเอานะครับ แต่ละท่านไม่เหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นทางข้างบ้านกันเลยนะครับ โหท่านผู้ชม นับบันไดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขั้นนะครับท่านผู้ชม เจ็ดขั้นขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นระเบียงแล้วนะครับ บันไดนะครับตามมาตรฐานนะครับ ตามที่เราทำกันนะครับ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และ ไอ ที วี ไม่ใช่ <laughs> นะฮะ ก็คือว่าจะต้องเป็นคี่นะครับ บันไดคี่นะครับ บันไดคู่นะครับ ไม่นิยมทำกันนะครับผม ก่อนเราจะขึ้นไปดูนะครับ ด้านบน เรามาดูด้านล่างกันสักนิดนึงนะครับ ด้านล่างนะครับ เป็นนี่นะครับ ยกพื้นสูง ขนาดไปถึงคานตัวนี้นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณเมตรหนึ่งนะ เท่าที่ผมแบบยังไม่ได้วัดนะครับ อันนี้คือโครงสร้างเนาะ ก็จะไม่ได้วัดอะไรให้ได้รับชมกันบ้างนะครับ กันมากนะ ให้ดูนะครับว่านี่ครับเป็นแบบไหนนะฮะ ถามว่าเราเราก็คานเข้าไปนอนได้นะ ถ้าเปรียบเทียบผูกเปนะครับ นอนใต้ถุนบ้านเย็นมากครับนะครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ ขึ้นมาเนี่ยบันไดเจ็ดขั้นสูงมากครับท่านผู้ชมนะครับ ขึ้นมาก็เป็นระเบียงนะครับ ตรงนี้ก็นั่งพักผ่อนได้รับลมนะครับ บรรยากาศนี่ฮะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย สูงไหมครับ สูงนะฮะ ท่านผู้ชมเห็นมองแบบนี้ สูงมากครับ กับราคา เจ็ดแสน บาท นี่ครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยเป็นห้องโถงเลยนะฮะ ห้องโถงนะครับ โห ท่านผู้ชมห้องโถงกว้างมากนะฮะ นี่คือห้องโถงนะครับ มีหน้าต่างไว้ให้สองบาน ห้องโถงกว้างมากนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ท่านผู้ชมเห็นฝ้าด้านบนไหมนะครับ ใช้เป็นเหล็กกัมวาไนท์ฮะ นี่ครับ แล้วก็โครงซีไลน์นะครับกำลังกำลังจะยิงฝ้าแล้วครับผม แล้วที่ดูนะครับปลั๊กปลั๊กไฟใช้สอยเนี่ยให้ไว้เยอะนะ ภายในห้องโถงเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่าสี่จุดครับ นี่ฮะ บรรยากาศภายในห้องโถงเดี๋ยวผมจะถอยหลังก่อนนะ นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนที่สองนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนแรกกันก่อนนะครับหลังจากที่ดูห้องโถงแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมมองทั้งหมดก่อน นะครับจะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะฮะ มุมมองทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็จะตีฝ้าปิดนะครับ การฉาบก็เนียนนะ นะครับเป็นอิฐบล็อกนะฮะแต่การฉาบก็ ใช้ได้อยู่นะ นะครับเปรียบเทียบกับฝีมือแล้วช่างดำถือว่าโอเคกับราคานะครับดูนะครับเนี่ยฮะยังต้องเท คานบนรับเลยทับหลังทับนะครับ ต้องเทรับนะครับไม่อย่างนั้นอันตรายนะครับคือช่างเนี่ยยอมรับเลยว่าฝีมือโอเคมากนะครับ นี่ฮะ ต่อมาเป็นห้องนอนแรกนะครับก็มีหน้าต่างสองบาน นะครับด้านบนก็เป็นฝ้าแผ่นเรียบ นะครับยิงยิงโครงซีไลน์ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ใกล้จะติดตั้งฝ้าแล้ว ต่อมาครับตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองฮะ ห้องนอนที่สองมีหน้าต่างหนึ่งบานห้องนอนเนี่ยทั้งห้องนอนที่หนึ่งและห้องนอนที่สองท่านผู้ชม ไม่เล็กนะใหญ่นะฮะ ห้องนอนขนาดประมาณ สามจุดห้าคูณสามจุดห้า เลยถ้ามองในคร่าวๆนะครับในสายตานะฮะเป็นประมาณแบบนี้ นะครับผม อ่าแล้วก็ปลั๊กไฟใช้สอยเนี่ยจะให้ประมาณสามจุดนะครับสองจุดนะฮะขั้นต่ำในแต่ละห้อง นะครับนี่ฮะ ดีงามพระรามแปดนะครับราคานี้ได้ไฟนะครับ ไฟฝังท่อด้วยนะฮะอ่ะต่อมามาดูห้องนอนที่สามกันห้องนอนนี้จะใหญ่หน่อยนะนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัว อ่ะเรามาดูห้องน้ำในตัวกันนะครับเป็นแบบไหน โหท่านผู้ชมดูดิครับขนาดใช้อิฐบล็อกนะครับ ยัง เนี่ย เท ทับหลัง นะครับถึงจะเทน้อยแต่ก็เทนะฮะด้านบนก็ใช้อิฐแดง ก่อนทับหลังนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ อ่าแล้วทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่ครับซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นทับหลังเหมือนกัน นะครับ อืมผลงานถือว่าดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ครับแล้วก็ วงกบเนี่ยใส่เป็น วงกบน่าจะเป็น พี วี ซี ครับผม อ่าบางบางที่ก็ทำเป็นวงกบไม้บางที่ก็ทำเป็น P, เอ่อ พี วี ซี ฮะ นี่ครับห้องนอนนี้มีหน้าต่างสองบานครับท่านผู้ชมถ้าถามว่าเราเราต้องการงบอยู่ใน เจ็ดแสน นะครับเราสามารถ ทำได้เลยนะสามห้องนอนแล้วใช่ไหมหนึ่งห้องโถงนะครับดูห้องครัวกันนะครับ ห้องครัว เนี่ยฮะจริงๆห้องครัวก็จะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ นะครับ ถ้าเราถ้าเราอยากได้พื้นที่ที่มันเยอะก็จะเป็นสองห้องนอนก็ได้ถ้าเรามีงบ เจ็ดแสน อยู่ที่ตัวเรานะครับโอ้นี่ปลั๊กให้เยอะมากครับ นะครับในส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องที่สองนะครับก็เป็นห้องน้ำใช้สอย นะครับภายในครอบครัว นี่ฮะ เททับหลังนะครับเทเอ็น วงกบทั้งหมดแล้วสวยงามมากการฉาบนะครับการก่อ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับไม่ได้อวยนะครับก็ท่านผู้ชมก็เห็นไปกับผมครั้งแรกเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ครับพี่เจ้าของบ้านนะครับเพิ่มอีกนะครับ สองแสน บาท สองแสน บาทถามว่าได้อะไรบ้าง นะครับก็เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นฐานแผ่นะครับคานเนี่ยท่านผู้ชม ผมบอกไปว่ามีคานบนแล้วก็คานล่างยังมีอยู่นะเห็นรัดเสาล่างเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ อันนี้ด้านพี่ครับอันนี้ด้านล่างเขาทำคานด้วยใช่ไหมครับ อ่าทั้งหมดเลยครับ อ่าท่านผู้ชมคือทั้งทั้งด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะคานจะอยู่ใต้ดินด้วยแล้วก็ คานบนด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ดูดิครับความความสูงก็คานก็สี่สิบความกว้างยี่สิบ นะครับ ถือว่าใหญ่มากครับเนี่ยฮะตรงเนี้ยพี่เจ้าของบ้านจะเพิ่มเติมต่อเป็นห้องครัวนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับ ถือว่าคุ้มมากนะสองแสนถามว่า อันเนี้ยสองแสนไม่ใช่ว่าได้เท่านี้นะเดี๋ยวจะก่ออิฐขึ้นมากั้นห้องขึ้นมาอีกครับทำเป็นห้องครัวนะครับในงบเก้าแสนถามว่า ถูกมากนะ ถ้าเปรียบเทียบนะครับถ้าคนเอ่อไม่ไม่ไม่วอรี่เรื่องเอ่อต้องการเป็นอิฐมวลเบาหรือว่าอิฐแดงนะครับตรงนั้นก็น่าจะมีส่วนเพิ่มเติมนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับว่า สองแสนนะดูจากซ้ายนะครับแล้วก็ไปขวานะครับท่านผู้ชม นี่ว้าวมาก นะครับงบไม่เกิน เก้าแสน บาทราคานี้ยังมีอยู่นะครับณปัจจุบันแล้วหลังคาท่านผู้ชมดูฮะแล้วด้านนอกนี่คือตีฝ้าป่ะครับพี่ อ่าเดี๋ยวด้านนอกเนี่ยจะตีฝ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมรอรอมาตีฝ้าในบ้านแล้วก็เพราะในบ้านยิงโครงซีไลน์ไว้แล้วแล้วก็ด้านนอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตีฝ้าด้วยโหเดี๋ยวรอจบแล้วมาถ่ายกันอีกทีครับสวยงามมากครับ อ่านะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะครับจบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอ่าชอบก็อยากดูคลิปแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมกันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนจ้า